สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีกลิ้งนะคะ หรือว่า วิธีขีดผ้านะคะ ผ้าถุงผืนนี้นะคะ เป็นผ้าถุงแบบผ้าออกมันๆนิดนึงนะคะ เวลาเราจะกลิ้งแพทเทิร์นนะคะ กลิ้งผ้าเนาะ ใช้คาร์บอนนะคะ ใช้กระดาษคาร์บอน แบบไหนก็กลิ้งไม่ติดนะคะนะ มีปัญหามากเลยนะคะ กลิ้งไม่ติดสักสีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาแก้ไขเฉพาะหน้าเนาะ เหตุการณ์เฉพาะหน้านะคะ ก็ใช้ชอล์กเลยนะคะนะ ใช้ชอล์กขีดเลยนะคะ กลิ้งไม่ติดนะคะ เราก็ต้องใช้ชอล์กขีดแบบนี้นะคะ เอาชอล์กขีดเข้าไปข้างในนะคะนะ มันจะเป็นแบบผ้าเราวางสันทบไว้เนาะ เราก็ใช้ชอล์กนะคะ จะเป็นสี สีฟ้า สีชมพู สีอะไรก็ได้ที่ขีดแล้วดูให้ให้เห็นนะคะ ให้เห็นรอยเนาะ ให้เห็นรอยที่ตามแพทเทิร์นนะคะ ตามแบบเลยนะคะ แล้วก็สอดชอล์กเข้าไปข้างในนะคะนะ ขีดแบบนี้เลยนะคะนะ ขีดตามเส้นที่เราอ่าวางแพทเทิร์นเลยเนาะ ตามเกล็ดตามอะไรก็ต้องขีดแบบนี้เลยนะคะนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะเนาะ กลิ้งไม่ติดนะคะ ผ้าออกมันๆเนาะ แล้วก็ข้างในก็จะมีลายด้วยนะคะนะ อ่า เป็นผ้าแบบผ้าทอไนล่อนนะนะคะนะ อ่า กลิ้งไม่ติดมองไม่เห็นเลยนะคะนะ เขาจะเป็นเงาเงาเนาะ อ่า ถ้าเจอผ้าแบบนี้นะคะ เจอผ้าแบบนี้ก็ต้อง อ่า ต้องใช้วิธีนี้เลยนะคะเนาะ อ่า ใช้ชอล์กเลยนะคะ ชอล์กขีดผ้านะคะเนาะ อ่า ขีดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคะนะ อ่า ขีดตามนี้เลยนะคะเนาะ อ่า ส่วนเกล็ดนะคะ เราก็ต้องแกะแพทเทิร์นนิดนึงนะคะ เราค่อยๆนะคะ ค่อยๆสอดไปข้างในเนาะ อ่า ค่อยๆสอดไปข้างในขีดให้เป็นแนวก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาขีดข้างนอกอีกทีนึงเนาะ อ่า ก็จะยากนิดนึงนะคะ ขีดเป็นแนวก่อน เพราะว่ามันกลิ้งไม่ได้จริงๆนะคะเนาะ ถ้าเจอผ้าแบบนี้นะคะ ปัญหาแบบนี้นะคะเนาะ อ่า กลิ้งแบบนี้เลย เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะนะ กลิ้งแบบนี้ทุกเกล็ดเลยนะคะ จะเห็นรอยอยู่ข้างในนะคะนะ เดี๋ยวเราก็มาขีดซ้ำอีกทีนึงนะคะนะ ไม่งั้นก็จะไม่อ่าไม่สามารถที่จะเย็บได้เนาะ เราต้องใช้ชอล์กขีดนะคะนะ หลายท่านก็คงเจอปัญหาแบบนี้นะคะเนาะ ผ้าแบบเขาไม่ให้อัดนะคะ ไม่อัดผ้ากาวเนาะ อ่า ลูกค้าเขาไม่ต้องการให้อัด เราก็จะเลยต้องอ่ายากนิดนึงนะคะสำหรับวิธีกลิ้งเนาะ ก็ต้องใช้ชอล์กขีดแทนนะคะนะ อ่า ถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าให้อัดผ้ากาวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีปัญหานะคะนะ เราใช้ผ้ากาวสีดำหรือว่า อ่า สีทองอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็สามารถกลิ้งได้นะคะ พอไม่อัดปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างในเขาจะเป็นผ้าเงาเงานะคะ เวลากลิ้งแล้วคาร์บอนไม่ติดนะคะเนาะ ขีดนะคะ ขีดทุกเส้นเลยนะคะ ตาม ตามที่เราอ่าวาดแพทเทิร์นไว้เนาะ ก็ต้องทำแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคะนะ ขีดแบบนี้นะคะ พอขีดเสร็จนะคะ เราก็จะเอาแพทเทิร์นออกเนาะ เราก็สามารถอ่ามากลิ้งมาหรือว่ามาขีดทับอีกทีนึงนะคะนะ เพื่อให้เขาเห็นเส้นที่ชัดเจนเนาะ เวลาเราเย็บจะได้ง่ายๆนะคะ ด้วยวิธีนี้เลยนะคะเนาะ สำหรับช่างมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆนะคะเนาะ ผ้าเขาจะเป็นแบบเงาเงามันๆนะคะนะ กลิ้งคาร์บอนไม่ติดนะคะเนาะ เราก็สามารถทำวิธีนี้เลยนะคะ เนาะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเส้นแนวๆขึ้นมา เราก็ ขีดนะคะ ขีดทับอีกทีนึงเนาะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะนะ แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เลยนะคะเนาะ ได้แล้วนะคะนะ เราก็จะได้เส้นที่เราจะนำไปเย็บนะคะเนาะ เราก็ขีดนะคะ ขีดตามแนวที่เรากลิ้งออกมาหรือว่าขีดออกมานะคะนะ บางทีมันไม่ชัดเจนเราก็ต้องขีดใหม่นะคะเนาะ เห็นไหมคะ เหลือบๆนะคะ ผ้าเขาจะเหลือบๆเนาะ ต้องใช้สายตานิดนึงนะคะนะ อ่า ก็ตามนี้เลยนะคะเนาะ เพื่อนๆคะเนาะ แก้ปัญหาไปนะคะ เวลาอ่าเราเจอเนาะงานผ้านะคะ เราต้องศึกษาแล้วก็แก้ไขเรียนรู้ไปนะคะเนาะ ไปพร้อมๆกันนะคะนะ โอเคนะคะ มาดูชิ้นหน้าก็เหมือนกันนะคะ ชิ้นหน้าผ้าถุงป้ายนะคะเนาะ เราก็ต้องขีดเหมือนกันนะคะ ขีดทุกเส้นเลยเนาะ เส้นป้ายเส้นรอยต่อนะคะ เราต้องขีดทับๆไว้เนาะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องมาขีดซ้ำอีกทีนึงนะคะ ไม่งั้นก็จะมองไม่เห็นนะคะเนาะ เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเนาะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ขีดด้วยวิธีนี้เลยนะคะเนาะ ใช้ชอล์กนะคะ หรือไม่ก็ดินสอขีดผ้านะคะเนาะ อ่าก็ตามนี้เลยนะคะนะ ก็จะได้ อ่าจะได้เย็บง่ายๆนะคะเนาะ จะได้เห็นแนวนะคะนะ อ่าผ้าถุงจะเหลือบๆนะคะเนาะ มันกลิ้งไม่ติดจริงๆนะคะ ค่ะพอเราขีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำแพทเทิร์นออกเนาะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องอ่าขีดซ้ำอีกทีเนาะให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะนำไปอ่าเย็บเป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายนะคะเนาะ อ่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ